สวัสดีครับพี่น้อง ชาว อีสานลั่นทุ่งนะครับ หลังจากที่ ฟ้าฝนนะครับได้ตกลงมา อย่างต่อเนื่องนะครับเป็นเวลา เกือบสัปดาห์นะครับ ก็ทำให้ แปลงหญ้ากินนี่ ของพวกเรานะครับสดชื่นขึ้นนะครับ เก็บเกี่ยวไปแล้วหนึ่งรอบนะครับหลังจากที่ฝนตกลงมา จากที่เคยเหี่ยวแห้งนะครับ แล้วก็มีบางส่วนที่ แห้งตายนะครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะ เขียวขจีขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ได้เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ รอบที่หนึ่ง ตอนนี้ การเก็บเกี่ยวหญ้านะครับก็ยังมีการจำหน่าย อยู่ที่สิบแปดมัดต่อร้อยบาทนะครับ มัดหนึ่งก็ประมาณ ห้ากำมือหกกำมือ อันนี้ถ่ายทำให้ เพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆได้ชมในช่วง ห้าโมงเย็น ก็บรรยากาศก็แดดร่มลมตกนะครับ ก็พามาดูแปลงหญ้ากินนี่ ซึ่งช่วงหน้าแล้ง แล้งจริงๆนะครับปีนี้นี่ไม่มีน้ำที่จะรดนะครับก็ทำให้หญ้าเหี่ยวแห้งไป บางจุดก็ล้มตายไปเพราะว่า ไม่มีน้ำรดนะครับแล้วก็โดน ปุ๋ยขี้ไก่โดนปุ๋ยเคมี ก็ทำให้หญ้าบางต้นนะครับไม่ตายนะครับแต่ถ้าเราปล่อยไว้ไม่ต้องไปแตะต้องไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ พอหน้าฝนมา เขาก็จะ สวยงามขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เราเกี่ยวเมื่อเช้านะครับแปลงนี้ เดี๋ยวจะให้พี่น้องดูแปลงด้านขวามือ ไปดูกันนะครับ แปลงด้านขวามือ ในช่วงหน้าแล้งที่ผมเอาคลิปลงนะครับจะมีบางคลิปที่ ตรงนี้นี่เหี่ยวแห้งไปเลยนะครับหายไปเลย หญ้าไม่เจริญเติบโตพอโดนฝน ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับพี่น้องเห็นนะครับหนึ่งสัปดาห์ ความสูงของเขาก็ประมาณเมตรหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย พอโดนฝนพอได้ปุ๋ยนะครับเราเพิ่มปุ๋ยเคมีลงไป ทำให้เขาเจริญเติบโตแตกกอขึ้นมา เขียวขจีนะครับพร้อมที่จะทำเงินให้กับ เกษตรกรของเรา จะผิดหูผิดตานะครับจะแปลกไปจากช่วงหน้าแล้ง พอคืบคลานเข้าสู่หน้าฝนนะครับ จะเห็นว่าเขียวขจีไปทั้งแปลงเลย พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวนะครับ อันนี้หญ้ากินนี่นะครับหญ้ากินนี่ หลังจากที่ได้ฝน ได้ปุ๋ยนะครับ เขาก็จะเจริญเติบโตแตกหนอ แทงยอดแตกใบขึ้นมา แตกต่างจากช่วงหน้าแล้งเป็นอันมากเลยนะครับ ช่วงหน้าแล้งนี่เหี่ยวแห้ง ทั้งเหลืองทั้งเหี่ยวทั้งกรอบนะครับ รถขี่รถครับพี่น้องเห็นบ่ รถขี่รถ รถขี่รถ อ่ะมาดูต่อนะครับสวยงามจริงๆ พื้นที่ตรงนี้นะครับประมาณสี่ไร่ สี่ไร่นะครับสี่ไร่ ก็ปลูกหญ้ากินนี่ทั้งหมดนะครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะครับก็เก็บเกี่ยวไปเมื่อเช้ากับเมื่อวานนะครับ จะสังเกตเห็นว่า หญ้าเราเนี่ย เริ่มที่จะแตก ยอดขึ้นมาใหม่นะครับหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวไปนะครับ อันนี้คือผ่านพ้นหน้าแล้งมาเลยครับพี่น้อง เวลาเราเก็บเกี่ยวนะครับเขาก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่อย่างนี้ นะครับ อันนี้หนึ่งวันนะครับหนึ่งวัน หนึ่งวันก็จะแตกยอดออกมาอย่างนี้นะครับ ให้พี่น้องได้เห็นนะครับ ฝั่งนี้สองวันนะครับสองวันก็จะแตกยอดขึ้นมาสูงขึ้นมา เกือบสิบเซนนะครับ ถ้าหนึ่งวันก็ประมาณห้าเซน เก็บเกี่ยวไปรอบที่หนึ่งนะครับหลังจากที่ฝนตก ก็จะมีช่วงที่เขาตายไปบ้างนะครับเพราะว่ามันโดน ความเค็มของปุ๋ยขี้ไก่ความเค็มของปุ๋ยเคมี ก็จะมีแห้งตายไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ห่างๆเนี่ยนะครับ ปล่อยไปสักเดือนสองเดือนนะครับ ก็จะแตกหน่อแตกกอขึ้นมาชิดกันอีกเหมือนเดิมนะครับ หรือถ้ามันห่างเกินไปเราก็ซ่อมนะครับ ด้านนี้นะครับก็มีแห้งเหี่ยวมีตายไปบ้าง เพราะโดนปุ๋ย โดนปุ๋ยเคมีโดนปุ๋ยขี้ไก่ นะครับแต่ก็มีบางกอที่ยังเหลือนะครับเราก็จะซ่อม ซ่อมในช่วงที่เขาห่างๆกันหน่อยนะครับส่วนแปลงนี้นะครับพี่น้อง สวยงามทีเดียวนะครับ ช่วงหน้าแล้งเราไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีไม่ได้ใส่ปุ๋ยขี้ไก่พอผลลงมา เขาก็จะแตกหน่อแตกยอดขึ้นมาสวยงามเก็บเกี่ยวได้นะครับเนี่ยพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้ว พี่น้องสนใจนะครับ ก็เข้ามาซื้อมาหาได้นะครับ อยู่ที่บ้านโนนแดงตำบลสำโรง อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ศรีสะเกษกันเองไม่ต้องเก้งใจกันนะครับ ปลูกกันเกือบทุกหลังคาเรือน นะครับก็จะมี วางจำหน่ายสองข้างทางหน้าหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ติด ตลาดนัดโคกระบือส้มป่อยน้อยด้วย ถ้ามองไปด้านทิศตะวันตกนะครับของแปลงหญ้า ตรงบ้านหลังสีฟ้าทางโน้นนะครับ ก็จะเป็นตลาดนัดโคกระบือนะครับ ก็มีทั้งส่งเวียดนามส่งเขมร นะครับส่ง ลาว ส่งพม่านะครับ แล้วก็จำหน่ายในเมืองไทยเรา แต่ช่วงนี้นะครับได้ข่าวว่า ราคาวัวนะครับ ไม่ค่อยแพงนะครับ ก็ส่งผลถึงพี่น้องเรานะครับก็ไม่ค่อยได้เลี้ยงกัน เกษตรกรที่ปลูกหญ้าก็ พลอยได้รับการกระทบกระเทือนไปด้วยนะครับ คลิปนี้พบกันแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ